มองนี่มาเบิ่งเนี่ย
มองใดล่ะ
เนี่ยอยุ่หมองเนี่ยพี่น้องสีเบิ่งจังไดใส่ได้แนวเนี่ย
ฮะ
นี่นั่งอยู่นี่ สีเบิ่งจังไดแนว
แม่น วันนี้มาจองตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามองเนี่ย
มาแต่ตีสี่ครับ
ผมมาได้ตีสี่
มาแต่ตีสี่ ถามมาก็เจ้ามาแต่ใสถามเบิ่งแนว
มาแต่ใส่กับคุณแม่
อืม
มาแต่เฮียน อ๋อ
ก็หูอยู่หรอกว่ามาแต่เงี้ยนนั่นน่ะ
ถามถามพี่น้องเพิ่นแหน่
ถามมาจากไหนเก
ฟังคุณมาหลายบ่
ฟังใส่มาหลายพ่อพี่น้อง เอาเอาเจ้าสิยกเงือบเราพี่น้องฟังใส่ยกขึ้นเล็กๆน้อยๆพ่อมายกมือรู้เอา เออมาที่นี่ เอาพี่น้องฟังทั้งพี่ได้มาเดี๋ยวเอาทั้งทั้งบันพ้นสาพี่น้องเวียงคูพี่น้องทาบ่อหนองคายยกมือมาดูมาเดี๋ยว ยกในแม่ยกแม่ในแม่แพ้พี่น้องเอาดิ
เอออ่ะผู้หญิงผู้ใดมันก็ไม่มีเมียบ่มีผัวขอเสียงแน่
กลุ่มนี้ว่าท่านใดจะคนใด
นี่ล่ะสมน้ำหนาบ่ผู้ห้าหลายบ่มีผู้ใดเป็นเมีย
จะไหนจังกล่าวเราจะคล้องได้ไปหรือเปล่าเนี่ย
ว้ายเมียผมเป็นพัน
ปาดหลายคนพันคนเลยติ
มีตัวคิดได้คิดละคนข่อยมาเป็นพันแล้วนะ
พันแล้วก็ไปพันแล้วก็ไปมันมา
เนี่ย
โอ้ยน้องเออปวดผู้ดีใจบ่หมือนี้อุ้งยิงดีใจไหมลูกที่มีโอกาสมายามพี่น้องทั้งทาบอหนองคาย
ดีใจจ้า
ดิ
เออบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วหลังจากโควิดเง่ามาตั้งสองสามปีเหยียบมันบ่รอดอันนี้ก็อันนี้ก็ไข่โควิดได้นี่
อ่า
รอดจากโควิดมาจังเป็นสังสี่ได้นี่
แค่จี้หน้าตาอ้ายก็เป็นวิธีเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าไอ้ตัวเถ่าก็พอเขาอีกคนน่ะ
รอก็บอดอีก
พ่อโจ
เจ้านี่นะ
นี่
พ่อโจเพิ่นว่าพ่อเพิ่นรอก็พอ
อุ้ย ตะกี้ตะกี้
แค่จี้
พ่ออย่ายอมได
บัดที่นี่บัดที่นี่เป็นจังไหนคือเป็นแบบนี้บัดที่นี่
โควิดสแตกไข่ดูแล
ปาดมันเหี่ยวเลยติเก๋
ถูก
ตะกี้หนาทางดังคมเลย
เนียน
อุ้ยโชคดีเนาะ
ค่อยไปเจอโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนี้หยัง
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมหนาไหม
เฉียมหนาไหม
ครีมเด้ง
นี่ยังก่อน
ครีมหน้าเด้ง
คีมหนาเด้ง
เออโบท็อกโบเชิกเอียงก่อน้
โอ ยอย่าว่าโบท็อกตัว
ฉีดหนึ่งแถมหนึ่ง
เลยใส่สองเลย
ถูก
นะ โชคดีได้อุ๋งอิง
ครับ
โควิดเนี่ยตะกี้แล้วหนาทางดังคมเด้อยู่น้ำกันก็พอมันนี่ยี่สิบสามสิบปีแล้วได้นี่
อืม
ตะกี้หนาทางดังคมโชคดีโควิดจ้องไว้หันใจกันนี่ตัวน้อง
โอ้ย
โอ้บาปกูต้องสูง หยอกไม่เป็น
สงสัย ยานที่สุดคือยานพระธิดา
ครับ
เอา
ว่า
อย่าลาเห็นหยัง
เออ
เออ
ผู้มาปูศาสตร์ไว้ตะเว้นถามเพิ่นเพิ่นจะอยู่ฮอดเวลาใดหมอลำมื้อนี้ลินฮอดจักโมงก่อ
ครับ จักโมงก่อน มัดแกง สอดแกงเลยตะเวนบ่ขึ้นบ่หนีดอกเนาะ
ฮะ
เมื่อนี้ตะเวนบ่ขึ้นบ่หนีแต่ว่ามืออื่นสิเดินทางไปแสดงอยู่กทม
ครับ
นะครับพี่น้องทั้งกทมกับถ่าเด้อมืออื่นเดินทางไกลจักหน่อยหนึ่งจากนี้ไปกรุงเทพจากกิโลคือแม่
ครับ พูดแล้ว บอกหกเจ็ดร้อยหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลพูดแล้ว
อ่า ข่อยเพื่อมาเรียนตนกับของสิเดินทางไกลเถอะประเด็น
คนหลายๆจังซี่ต้องเตือนพี่น้องจะน้อย
เตือนว่าจะได้เก
พวกมือไว้ก็มี
เออคนมือไว้ก็มีเด้คนมิจฉาชีพก็มีคนชิดบ่ดีจังสี่ก็มี
ครับ คือต้องคือ
เตือนไปเลยเก
คือยังผมจะเสีย
เออ
ว่าน่าเกิดเกิดว่าน่าเกิดขึ้นก็เกิด
พ่อผู้ใดนั่นพ่อ
ฟ
ไปล่ะ
ผู้ใดน่ะ
อืม
มันตื่นแล้วบ่
ดูแล้ว
พุ่นพุ่นไม่ตัวพุ่นไม่ตัวพุ่น
ทีมงานแมวล่าออกมาหยอกพี่หยอกน้อง
ครับ
พอซ้ำหอดเวลา
เออ โอ้ยโอ้ย
เงียบเงียบ
อันมองประธานอยู่แห้งมึงเอ้ยขี้กากที่กินข้อมึงแล้ว
โอ้
โอ้ ป้าคือหลายแต่งานฟรีบ่นี่คือยังไง
ว่า
งานฟรี
ท่านเก็บบัตรนี่บ่มีเด้คนนี่ขึ้นมาน่ะ
ผู้ได้ยินเพิ่นเมาที่เวอร์
ว่าจังใด
เพิ่นมาของฟรีเบิ่งในเบิดมือ
ของซื้อ
เบิดมือกับบ่เบิ่ง
เอาสาวน้อยตัวนี้ตั้งแต่เก็บบัตรกับอาญะแทบทุกงานดิ
ครับ
แมน
เออ
พี่น้องสังเกตเวลาเขาไล่สดเวลาประจำการแสดงที่กรุงเทพมหานคร
แมน
เกือบได้ง่ายสังกะสีแต่ละมือนี่แย่กันเขาแย่กันเขา
อันนี้งานแรกส้มฟรี
อันนี้งานแรกชมฟรี
แล้วก็งานแรกหนองคายตั้งแต่โควิดเนาะเข้า
งาน
ครับครับ
มาเนาะ
ครับ
นั่น
เดี๋ยวเตือนภัยแล้วสักวันเออเพราะว่าเก๋นี่ประสบมาเลย
เออ
พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเข้ามาทางฟังใส่กับมาหลาย
บาดไป
หลายผู้หลายคนหัวหน้าถามมันว่าพี่น้องสิอยู่สอดแจ้งบ่ผมถามแล้วครับ
เออ
บ่แจ้งบ่พอสามโมงเช้าบ่หนี
บ่หนีเพิ่นหนีบ่ได้เด้
เป็นอย่าง
อืม
เพิ่นบ่มีเรียกความกลับบ้านเพิ่น
กูว่าสิเรียนนะมาเรียนกวนแล้ว
ผมบ่ สมน้ำหนาบ่
เอามาเตือนภัยมาเตือนภัยพี่น้อง
อ่า
เออ เจอมาสดๆร้อนๆเลยมา
ครับวังวังแรกนี่ละ
อ่า
ผมยังมาเข้าห้องน้ำ
เออเจอยังล่ะพี่
เออ
มีคนรวมกระเป๋าเงินผม
ปาด
ล้วงกระเป๋าเงินเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ย
เงินข่อยก็ว่าหลายดอก
จักบาท
จักบาทละเจ๊
สองสามร้อย
ปาด
อืมจะเฮ็ดจังไดบัดนี้
แต่ว่าว่าเป็นอย่างดอกขากลับมา
เป็นอย่าง
ข่อยรวมขึ้นก็ได้สี่พัน
โอ้ย
เสด็จ
บักหาต้มมึงเอ้ย
เป็นอย่าง
โอ้ย ย่านย่านยังมันย่านยังมัน
มันอยากแห้ง
โอ้ยมึงน่ะเป็นตาย่านกูแม่ง
มันยากดีๆได้บอกเจน มันมาถือกันกำแพงดิพระธิดาซ้ำขามันเนี่ย
เอา
มาพี่
มันแตกสาวเหรอ
มานี่แล้วคอยบอกน้ำนะพี่
เอียงน้อง
มานี่ พี่น้องขาสังเกตได้ปะค่ะ
จ้า
ถ้าแม่นเอาหูออกนี่แม่นได้นี่ครับว่า
แม่นอย่างเอา
มึงว่าตาไหนกูตบ
กับปลาไหลละว่าสิว่าปลาไหลนั่นละ
คุณก็ว่าก่อนมัน
เอาบ่
โอ้คนนี่เนาะ
มันแก้มันแก้แค่ไหนคอย
เออ ไอ้ถามไอ้ถามเนี่ย
จ้า
คนนี่ก็มีหลายรูปแบบเนาะ
เอา
คือกันกับไก่ว่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เขาบอกคนนี่
เขาเขาเอิ้นยัง
ห้ากอม
เว้ยว่าบาปกูรู้สึก
บางทีนึงก็ยังไก่แซงอนนี่เนาะ
หลายคนมา
หันหลังไป นี่ผมจะทั้งงอนคือไก่แซงอนนี่แม่
ผู้ใดพ่อพ่อโจกับอุ้งอิงทางรายการหมอลำไอดอลแน่
เออ
โอ้แฟนๆหมอลำรายการหมอลำไอดอลเนาะ
อันผู้เจ้าได้ยัง
วันศุกร์เสาร์
ไม่กินน้ำแน่
แม่
ใส่เบอร์
ไม่ยังคู่นี่ควกยังกันเลยนี่
กำลังเบิ่งพี่น้องเขาเจ้ากำลังงงมา แม่นผู้เป็นชนะรายการคมชัดลึกอวอร์ดบอ
ผู้ใด
อุ้งอิงนี่แหละเนาะ
ฮะ
อุ้งอิงเหรอแม่
อุ้งอิงว่ามันชนะเด้เป็นขวัญใจมหาชนเป็นรางวัลที่เพิ่นมอบให้
สองรางวัล
สองรางวัล
โอ้ยสะอ่อนมือกล่องเสียนุ่น
ใส่ล่ะ
โอ้
อุ๋งอิ๋งแต่ก็
ให้ได้เรียนแน่แล้วว่าสื่อมาราคาเป็นแสนให้ตีน้ำแน่แล้วว่า
ไม่สิว่าเอิญแม่เว้ยจังไหนเขาเปลี่ยนซื้อไม่แล้ว
เปลี่ยนมากเลย
อันนี้ก็อุ้งอิง
เออ
เปลี่ยนให้มันไข่ข้องจองกันกับลูก
ป่า
อิง
อุกอัง
อุกอังในชีวิตบ่
เออ
กูเชื่ออีหรอก
พวกอุกอังกันเลยกูไข่สิตาย ไข่แล้วเพราะว่าไข่ไข่กับว่าไร
เออ
เอ้า
ด่า
เจ้าเคยได้ยินบ่
ฟัง
แต่ทุกมือมาสมัครเคยได้ยินบ่
เออ
ห้ามไข่ห้ามป่วยห้ามล่าและสิ่งสำคัญที่สุด
ตายในอย่างเดียว
ห้ามตายพร้อม
ตายกัน
ตายว่า
บ่ให้ตาย
มันเป็นธรรมศาสตร์ของมนุษย์
ธรรมศาสตร์กับว่าให้ตายย่ำบัญชี
บ่ให้ป่วยบ่ได้เด้
บ่ได้
กระถามเพิ่นเบิ่งเนี่ยป่วยเป็นบ่
บ่ป่วยหัวหน้าเราบ่เคยป่วยจะได้
บ่เสีย
บ่เคยป่วย
แต่แต่ป่วยอยู่กับบ้านคือเก่า
แต่ป่วยอยู่กับไป
มวนบ่มวนบ่
บ่คือผลลังคนเด้ ป่วยกับป่วยนี่
ป่วยแล้วมันป่วยหลดตัวพี่น้อง
ป่วยแล้วล่าแล้วได้ลังคน
เออ เอามวนบ่อี
ผู้ใดหัว
ใช่ล่ะ
เสียงหัว
ใช่ล่ะ โอ้อีแม่ข่อยมาอยู่ตัวนี้ ข่อยไข่แม่แม่ข่อยนอนเบิดมือมือนี่
นั่น
จ้ะ
อุ้ยเถ่าปานนี้ก็นี่แม่น้ำมูอยู่ติ
ข่อยเกิดจากโกนกูได้อยู่กี่คน นั่งกูเทิงรถกูละแม่
เออ สั่นละ
เอามาถอ พุทธมานะครับ ผู้หญิง
จ้า
เอาตังกับย่าหน่อยเร็วลูก
อ๋อคุณย่ามา
ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณย่ามากครับ
ผู้ใดจะบ่ไปหา แม่เวอร์แม่เวอร์
แม่เราอยู่เราอยู่บ้านเวียงคูก เราเล่นดัมมี่แล้วเราเล่นมา
มันคือสิหูว่าเราเล่นนะนี่
เพราะหูจะได้ข่อยตะกิ้วแจ้งตำรวจจับเราดีดี
พ่อเอก
เอาเอามาให้ทอยายจะไปยังนั่งไก่อยู่ปนั้นเอามาเงินน่ะน่ะ
เอาพี่น้องผู้ใดจะได้สบู่สมุนไพรอิงอ่อนมาดีราคาถือถึกเด้อเวอร์สามก้อนเพียงร้อยห้าบาทเท่านั้นสามก้อน
เอาสามก้อนร้อยห้าบาทสองก้อนเด็กเป็นหกก้อนเด็กบัดนี้
หกหกก้อนเอาหกก้อนก็สิเป็นสองร้อยสิบบาท
เออ อันบอกปอบนี่มันมึงขึ้นมาไทยแม่มึงสูงกว่าเรากระเดียแท้
เอาหัวหน้าสั่งมาได้ช่องใหญ่ได้น่ะนะ
ช่องไงเตี๋ย
แม่น
เออ
หัวหน้าที่เห็นมันไทย
หัวหน้าไทย
แมนหัวหน้ามันไทย
จ้าบริวากัน
กันหัวหน้าเขาเลยลบดีดีดอกว่า
ม่วนบ่อุ๋งอิ๋ง
เออ
พี่น้องมาจากหลายหม่องหลายบอนครับฤดูกาลแรกที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีโอกาสเดินทางมาเปิดทำการแสดง
แมน ใช่
ฝากผลงานไว้กับพี่กับน้องเด้อครับมีงานมีการอยากได้ทีมงาน
เออ
เยี่ยมเยี่ยม
ชุดนี้สมโพธิ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นการ
โอ้ยขี้กากกินหัวมันนะแม่
กล่าว ข้าพเจ้านางสาวเวอร์สเตอร์รูด
บู๊ยน้องสาว
ได้รับเกียรติและฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพ
มันตายในแม่หากิน
ว่า
ให้มาอ่านรายนามของผู้วายชน
ข้อมึง
นี่แม่เวอร์
ไอ้เวอร์หนีแม่
กูหูได้มึงสิว่าอย่าง
นายหลอด
อ่าน
ถูกเมียคนที่ห้าฆ่าตายอยู่หิมโขง
เอาแล้วเดี๋ยวเมียจะคนเวอร์ เดี๋ยวเมียจะคน
เก้าคน
อะ
เก้า
เอามันคือหูเข
บ่ฮู้จังไดเขาเขาซ่ากันหมดวง
เก้าคนปีกายนี่อยู่น้ำวิรพงษ์วงศิลป์
เออ
เขาตาว่าเมียพญาหลอดฆ่าตาย
เออ
นี่แหละจ้ะ
ย่อยกับอีโลกไหม
อันนี้ก็หนีมานำกันตัวนี้ก็ได้
บักนี่หนีจากเฉลิมพลบริเมียขาตาย
เป็นหยัง
เขาซาว่ามันลักส่งในหางเคียง แม่นว่าพี่
เมื่อเลยกู
แม่นเขาไล่เจ้าออกเป็นบ่
อุ้ยล่ะเก็บเงินได้เช้าบาท
เมียนอยู่ละ
ห่วยว่าเงินพอติดเอาไปอยู่
เอาไหว
นั่น เออถือว่าเป็นเงินจากของ
เอาได้
เอา
อีหลาว่าให้ไผเอา
แจ้งพ่อโจ
นะ
เจ้าออกจากเฉลิมพลนั่นเจ้าไปอยู่ไสต่อพี่
ไปอยู่ระเบียบ
อยู่ระเบียบอยู่ได้โดนไปไหน
อยู่ระเบียบ
ห้าเดือน
อ๋อคืออยู่หน่อยแต่
อยู่หน่อย
ขออะไรกูออกคือเก่า
ไล่ออกแค่หยัง
หาว่าข่อยรักกางเกงในหางเครื่อง
เอ้ยมันบ่แม่นแนวแล้วคันวางซั่นน่ะ
บอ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 
คนเฮามันมัน
มันมันเคยมีแผลดิ
แม่น
เออ
เคยมี
ก็เลยชอบไปน้องหมอลำ
เลิกเลยมันบ่
ไปเห็น
แม่น ไปขายของ
ไปเห็นอีหยังอะไร
ขายกางเกงในมือสอง
ไปเปิดที่ไหน
โอ้ย บักเวียนมึงเอ้ย ไอ้ยังเขาไล่มึงออกแล้วเนาะ
หลังจากนั้นปุ๊บ
เออ
ไปอยู่กับ ตลก
ตลก
ไปอยู่คณะแรก
ขนาดไหน
ขนาดไหน
อยู่กับตาก๊อก
เอาแล้วตายแล้วว่ามันกี่
โอ้พญาเราตอกเนี่ย
เออได้เจ็ดปีตาก๊อกแล้วตาย
เออ
เจ็ดปี
ตาก๊อกตาย
ตาตอกตาย
หลังจากเราตายปั๊บ
ไปยุใส่
ยายคนซับซูเซ่
ไปใส่บัด
มาอยู่น้ำอายใช่
เออ
แอดดี้ผีมารัก
โอ้ไปอยู่กับอาจารย์เอ็ดดี้
อยู่ได้หาปีแอดดี้ก็ตาย
สบาย
ตายอีก
พ่อ
เออ
เอฟซี จากเมืองลาว
ฮะ
ใช่ใช่ กูก็เลยบ่จบซ้ำ
สบายดี
สบายด
สบายีดี
บายดี
สบายดีเบิดมือ แต่ว่าข่อยนี่เป็นไข่เบิดมือบ่ค่อยดี
ว่าสิมาติดลูกได้สนะ คันว่าเป็นไข่
ขอบใจเจ้า
เอาให้แต่อุ้งอิงเงินบ่เจ้า
เอ้ย
ว้า
บ่ให้ค่อยนำที่เจ้า
เออฟังคุณฟังไทยคือกันนี่เนาะหน้าตาเนาะ
พี่
แม่น
พี่ ตลกคือเฮากินก๋วยเตี๋ยวบ่เปลี่ยนบ่จังได๋
อ่า จ้ะ
เจ้ามายืนห่มมาอย่างเอา
เอาจะแล้วลูกเอิ้นมาเนาะ
เนาะ
เออ อันนี้มาจากไสนี่
อ้าว
โอ้มาจากบ้านผืออุดร
บัดเผือ
จากบ้านผือ
โอ้ตอนบ้านซับเอาไป
สามเฮากับไปขอบคุณครับ
เอาวันนี้ผมมีแน่มาแจกเลยพี่น้องก็ต้องขอลืมอยู่ตลอดขอมีแน่
บ่แจกได้ไม่ใช่แจกเหมือนไปแล้วแม่สบู่สมุนไพรอิงออนได้มื้อนี้
ขอยมีแน่มาแจกพี่น้องอีกรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
นี่
มีรางวัลใหญ่พร้อม
แต่ว่ามีรางวัลเดียว
อหย่างล่ะ
เอาตั้งใจฟังไปสินับหนึ่งถึงสาม ผู้ใดยกมือเราก็ยืนขึ้นได้เลยผู้นั้นเด้อ นับหนึ่งถึงสามยกมือแล้วฟ้าวยืนขึ้น
เออ
มีรางวัลเดียว
นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเอาเงินก่อนเอา เอาเด้อตั้งใจตั้งหมก เอาหนึ่งสองสาม เอา พูดพูดอ่ะยืนขึ้นเลยค่ะผู้ใดยกมือมาหันยืนขึ้น
เออเออ
เออยืนยืนเลยค่ะ ยืนยืนนะค่ะมันไม่เห็นเออเสียสีชมพูยืนแล้วไปเอาซ่องกระถินแม่กูได้สวม เอาอย่านั่งไหมล่ะ ยังมันบอกเรื่องบุญยากเราเก่า
ผู้ใดอยู่อำเภอสาไข่ขอเสียงแน่เร็ว
โอ้ยผู้ใดสิไปอยู่อำเภอน้ำเจ้าด้วยนี่ คนอำเภอสาไข่เป็นหนาสี่เบิดปี
ไม่ละลอคือกูนี่ล่ะแหว่
รออยู่ตีนี่จังตี
เออ
นี่มันบ่เป็นรอธรรมดาได้นี่
ไม่ยัง
รอพระคักๆได้นี่เจ้า เจ้าร้องเพลงเป็นบ่พี
ฮะ
โอ้ยอีห่านี่ก็จะมายืนวนแม่มยังอยู่ดีเนาะ
อ่ะ
เจ้าว่าเพิ่นแล้วข่อยก็ไม่ได้เว้าตัว
อันนั้นก็ตียังอยู่นี่ตอนนี้เจ๊เขาอยากฟังเพลงนี้ไหมล่ะ